จังหวัดกาญจนบุรีของเราครับกับมนต์เสน่ห์และก็กลิ่นไอครับวันสุดท้ายกันแล้วกับสายน้ำแห่งกาลเวลาครับ
ใช่แล้วค่ะ Once again, welcome back everyone to our last day of the event of the River of Time. And for in this event that we also have like a many zone and many activities for you to enjoy in this event. Once again, for today is our last day. ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมสนุกๆ หรือจะมาจับจองพื้นที่ยกตัวอย่างตรงด้านนี้นะคะก็สามารถมานั่งรอกันก่อนได้เลยค่ะ
ได้เลยฮะ ถูกต้องแล้วนะฮะก็ประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกทุกท่านเลยกันนะฮะเผื่อหลายท่านอาจจะแบบเอ๊ะค่ำคืนนี้ศิลปินของเราจะเป็นใครกันบ้างนี
ค่ะ โอ้โห วันนี้นี่เลยค่ะ
่
อินดิโก้มาอินดิโก้นั่นเองคือไม่ใช่อะไรนะที่สะดุดอะกำลังคิดในใจว่า
ถูกต้องฮะ ยังไงฮะ
จะร้องเพลงขึ้นมา
อ๋อ
แต่ก็เกรงใจทุกคน <laughs> คุณตีได้ฟังดิฉันร้องไปแล้วก็คุณมารีอย่าร้องเลย
อ่า ถูกต้องฮะ ถูกต้อง
<laughs> นะคะก็นี่แหละเดี๋ยวสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะ
อ่านะฮะ
จะได้มาเจอกันกับอินดิโก้
เย้อ่ะ
ใครที่เป็น เอฟซีมาจับจองพื้นที่กันได้เลยนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วนะครับท่านไหนมาถึงแล้วครับอยู่โซนด้านนอกก็อย่าลืมแล้วกันครับร่วมกันอุดหนุนผู้ประกอบการร้านค้ากันด้วยแล้วกันเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาบอกว่าคัดมาเป็นพิเศษเลยนะทั้งร้อยร้านค้าครับไม่ว่าจะเป็นของดีในจังหวัดกาญจนบุรีครับรวมถึงของอร่อยทั้งห้าภูมิภาครวมถึงยังมีร้านดังฮะไม่ว่าจะเป็นมิชลินไกด์นะฮะก็มาอยู่ในงานของเราด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะ หรือยกตัวอย่างวันสุดท้ายแบบนี้เผื่อใครอยากจะไปถ่ายภาพกับคุณปู่ เราได้รับเกียรติจากคุณปู่มาด้วย
คุณปู่ไหนฮะ
นี่เลยคุณปู่ที่อยู่ตรง
โรงงานกระดาษอ๋อ
จิบแฟนะคะ จิบกาแฟและประวัติศาสตร์นะคะ มีคุณปู่มาอยู่สองคันนะคะ เป็นแบบรถคลาสสิกสวยๆนะคะ ก็อายุอานามตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ใครที่อยากจะไปถ่ายภาพกันนะคะ
ว้า ว
หรือว่าจะไปจิบกาแฟกันก็เรียนเชิญกันได้นะคะ
ใช่แล้วนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับร่วมกันอุดหนุนแล้วก็อย่าลืมครับเข้ามาช้อปปิ้งกันที่โซนของรถฟู้ดทรัคกันด้วยนะครับวันนี้มีความอร่อยหลากหลายเมนูให้คุณได้เลือกทานกันต่อนะครับคุณมาลีจ๋าถึงแม้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับบนเวทีแห่งนี้ก็ยังคงอัดแน่น
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ ใช่แล้ว
เรื่องของกิจกรรมความสุขครับที่จะส่งมอบให้กับทุกท่านเพราะว่าช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้ไปแสดงความยินดีกับผู้โชคดีแล้วก็ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ อ่า ถูกต้องแล้วนะคะ แต่สำหรับในรอบนี้ค่ะ อีกเช่นเคยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แต่เราจะไม่ได้มาพูดคุยกันแบบน่าเบื่อน่าเบื่อบนเวทีแห่งนี้
ทำไมฮะ
เราจะมีการถ่ายทอดผ่านเป็น ทรี ดี Projection Mapping ให้ทุกท่านได้มาร่วมรับชมกันนั่นเองค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วนะครับท่านไหนที่อยากชมครับก็สามารถมารับชมกันได้เน้นย้ำทุกท่านนะฮะว่า ครั้งนี้ครับเป็นครั้งยิ่งใหญ่มากๆ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ท่านได้มารับชมความสวยงามครับระบบแสงสีเสียงจัดเต็มรวมถึงความอลังการที่ทุกท่านเนี่ยสามารถรับชมได้ผ่านสถาปัตยกรรมอายุกว่า
อืม
แปดสิบ ปีครับ ที่เราทุกคนครับจะได้ร่วมกันรับชม
ค่ะ อืม
บริเวณผนังของโรงงานกระดาษไทยที่จะบอกเล่าเรื่องราวสะท้อนวิถีชีวิตแห่งสายน้ำของกาญจนบุรีครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ And on your right hand side that we will show you about the telling story of Kanchanaburi province so that you can see on a wall of Thai paper mill. ก็เดี๋ยวทุกๆท่านนะคะจะสามารถได้ร่วมรับชมกันที่ตรงฝาผนังที่อยู่ฝั่งด้านขวามือทุกๆท่านนั่นเองค่ะ
ช่วงเวลานี้ครับนำทุกท่านไปรับชมครับสำหรับการแสดง ทรี ดี Projection Mapping ครับสุดยิ่งใหญ่อลังการในรอบที่สองของวันนี้กันแล้วนะครับท่านไหนที่อยากชมครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยและขอส่งมอบช่วงเวลานี้ครับให้กับท่านเพลิดเพลินกับการแสดง ทรี ดี Projection Mapping Show
เชิญชมค่ะ.